อันนี้ผมจะมีคำถามแล้วอาการปวดที่ข้อที่เรารู้สึกมันมาจากไหนวันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง anatomy แบบเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ดูส่วนประกอบของเข่าวันนี้เนี่ยจบไปในวันนี้เราจะรู้เลยว่าเข่าประกอบด้วยอะไรบ้าง
อืม
จากปกติเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเข่าประกอบด้วยอะไรเราก็เดินมาทุกวันนะครับแต่วันนี้เราจะรู้เลยนะครับส่วนแรกครับ ที่เข่าที่เราล้มแล้วไปกระแทกแล้วเราปวดโอ๊ยนั่นนี่กระดูกสะบ้า จุดเนี้ยเป็นจุดที่ป้องกันการเสียหายของเข่านะเวลาเราล้มแล้วไปกระแทกเนี่ยไอตัวนี้มันช่วยป้องกันไว้นะครับจะเจ็บนึกภาพเนาะเวลาเราไปกระแทกแล้วเจ็บเนาะจะอยู่นี่คือนี่มองก็คือมองตรง
ด้านหน้า
ในด้านหน้านะครับนี่คือ กระดูกสะบ้าด้านหน้านะครับ ประกอบด้วยเข่าประกอบด้วยกระดูกสะบ้าแล้วก็กระดูกอ่อนตรงนี้มันจะออกขาวๆเหลืองๆนะครับจะอยู่ตรงนี้เป็นกระดูกอ่อนคือ
นี้เหรอ
ไม่ใช่กระดูกแข็งอะกระดูกแบบ มันแบบสีขาวนั่นเองนะครับ ใช่นึกถึงไก่นะครับข้อไก่นึกถึงข้อไก่
เปิดเสียงดังอยู่แล้ว
เวลากินก็กินแถวๆนี้แหละนะครับ
มันจะกรุบกรุบหน่อยเรา
กรุบๆตัวนี้แหละคือกระดูกอ่อนมันจะพอเคี้ยวได้อะ
อ๋อ
คือไอ้นี้เนี่ย ดูนะครับว่ามันจะเป็นประกอบด้วยข้อข้างบนกับข้อข้างล่างนะครับ
อ่า
แล้วก็จะมีหมอนรองกระดูกนะครับด้านนอกนี่คือด้านนอกนี่คือขาขวาด้านนอกด้านนอกนี่คือด้านนอก นะครับอันนี้กระดูกรองด้านนอกนะครับถัดมากระดูกรองด้านในคือด้านในนี้ก็คือมันเหมือนกันแหละมัน balance นะครับ ถัดมาคือเอ็น เข่ามันไม่ได้มีแต่กระดูกอ่อนนะมันมีเรื่องเอ็นด้วยเพราะเอ็นมันเป็นตัวยึดมัดให้กระดูกเนี่ยมันอยู่ด้วยกันถ้าเอ็นขาดเป็นไงครับกระดูกก็หลุดออกจากกันนะครับเอ็นมันไม่ได้มีเส้นเดียวด้วยเอ็นมันมีเส้นด้านข้างสองข้างคุมไม่ให้มันหลุดมาด้านซ้ายหรือด้านขวาเข้าใจไหมฮะคือคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเนี่ยที่เอ็นมันไม่ดีเนี่ยเอ็นหลวมมันจะหลุดไปซ้ายหลุดไปขวานะครับ ดังนั้น มีเอ็นสองข้างนะครับเอ็นด้านนอกนะครับเอ็นด้านขวาก็คือด้านนี้นะครับ เอ็นด้านในคุมสองข้างมีเอ็นอยู่ตรงกลางเขาเรียกว่าเอ็นเกี่ยวพันนะครับ มีเอ็นไขว้หน้าเอ็นไขว้หลังนะครับมาดูภาพกลายเป็นว่า มีเส้นเอ็นสี่เส้น จำง่ายๆว่า มีกระดูก2อันประกอบด้วยตัวร่วมกันนะครับตัวช่วยเสียดสีก็คือกระดูกอ่อนแล้วก็มีเส้นเอ็นซ้ายขวาเส้นเอ็นข้างในไขว้เพื่อให้มันอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะครับนี่คือส่วนประกอบของข้อนะครับข้อเข่านะครับอันนี้นับเฉพาะข้อเข่านะแล้วข้อที่เกี่ยวเป็นเชิงแบบพับนะครับ แล้วก็กระดูกก็จะแบบอย่างนี้ได้นะครับพับได้นะครับ แล้วคำตอบคือปวดจากที่ไหนครับปวดมันจากทุกจุดแหละ คือเวลาเราปวดเนี่ยมันเสื่อมทั้งเส้นเอ็นกระดูกอ่อนกระดูกแข็งรวมทั้งกล้ามเนื้อในส่วนนั้นคือเส้นเอ็นเนี่ยมันจะยืดออกไปมันจะเป็นกล้ามเนื้ออีกทีหนึ่งแล้วมีกล้ามเนื้อคุมอีกทีหนึ่งแล้วมีเยื่อหุ้มข้อเข่าอีกทีหนึ่งเพื่อให้มีน้ำในข้อเข่า ไม่กระฉอกออกแล้วก็ลื่นไหลแล้วก็หล่อลื่นนะครับดังนั้นส่วนประกอบของข้อเข่าเนี่ยจะประมาณนี้แล้วที่ผมถามว่าแล้วอาการปวดมาจากข้อไหน ถ้าคุณเอ็นไม่ดีเอ็นฉีกหรือเอ็นอักเสบปวดไหม
ปวด
ถ้ากระดูกอ่อนเกิดสึกหรอปวดไหม
ปวด
เกิดกล้ามเนื้อตรงนั้นอักเสบปวดไหม
ปวด
ถ้าตรงนั้นเยื่อหุ้มมันขาดฉีกขาดปวดไหม
ปวด
ดังนั้นอาการปวดของข้อเข่าสามารถเป็นได้ทั้งอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเป็นรวมๆกัน แล้วเวลาเราฟื้นฟูเราต้องฟื้นฟูทั้งหมดครับ ไม่งั้นเราก็จะปวดเรื้อรังนะครับ และแน่นอนว่าเมื่อเรามีโอกาสที่จะเสียหายในเรื่องของส่วนใดส่วนหนึ่งไปแล้วเนี่ย พอมันรับน้ำหนักไม่ได้มันจะไปเริ่มเสียหายจุดๆอื่น เช่นถ้ากระดูกอ่อนเริ่มบาง แล้วเราใช้งานไม่ดูแลเอ็นก็จะเริ่มแย่ แล้วไม่ออกกำลังกายไม่ดูแลกล้ามเนื้อตรงนั้นก็จะหย่อนยานก็จะทำให้ มันจะเริ่มหลวมหลวมแล้วมันจะหลุดซ้ายหลุดขวาได้นะครับ คือจะได้ว่าผิดร่างคือแทนที่จะยืนตรงมันก็จะยืนขาโก่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะคือมันเป็นอะไรที่แบบ <coughs> ดูไกลตัวนะ แต่มันใกล้มากเพราะมันอยู่ตรงเข่าเรานี่เองนะครับ ใกล้มาก <coughs> นี่คือกระดูกด้านหน้าและหันมาหันตรงหานะนี่คือกระดูกอ่อนนะครับ สีขาวๆนี้นะครับ กระดูกสะบ้านะครับ เป็นแท่งกระดูกแข็งด้านบนกระดูกแข็งด้านล่างนะครับ อันนี้มาปกป้องแล้วก็นี่คือเยื่อหุ้มเข่านะครับ เยื่อหุ้มเข่าก็จะครอบนะครับ แล้วมีตัวนี้คือ นี่คือตัวของอันนี้คือแคปซูลคือจะมีน้ำในข้ออยู่ในนี้คือข้อ อันนี้ก็เอาข้อออกอ่ะพับก็จะเห็นว่า มันวางอยู่บนกระดูกสองช่องเนี่ย กระดูกมาวางเฉยๆมาวางนะครับ โดยกระดูกอ่อนมันเป็นตัวช่วยเสียดสีนะครับ แต่มีเยื่อหุ้มเข่าคลุมไว้เพื่อไม่ให้หลุดจากกันนะครับ โดยที่เดี๋ยวมันจะมีพูดถึงเรื่องเส้นเอ็นนะครับก็จะเห็นว่ามัน ปิด ยกได้นะครับ อันนี้ก็ด้านซ้ายด้านนอก อันนี้ด้านใน อันนี้คือถือว่าเป็นเข่าขวาของเรานะฮะ อันนี้ด้านนอกด้านใน แต่ว่าลักษณะคล้ายกันคือเป็นที่วางของกระดูกอ่อนด้านบนด้านล่างนะครับ แล้วก็นี่กระดูกสะบ้าแล้วก็เนี่ยสามารถที่จะพับได้เพราะว่ามันเป็นแบบ แบบบานพับนะครับ อันนี้กระดูกเล็กนิดนึงอันนี้ก็ไม่ได้มีส่วนสำคัญในเรื่องของ พับเท่าไหร่นะครับ เป็นตัวรองความสมดุล อันนี้มาดูด้านนี้คือสีขาวๆนี่คือเขาเรียกว่ากระดูกอ่อนนั่นเองนะครับ คาร์ลชนะครับ ก็จะเป็นตัวของกระดูกอ่อนนะครับ ด้านบนกับด้านล่างก็จะ เชื่อมกันนะครับ เวลามันก็จะเห็นไหมฮะมันจะมีซีละคือสามารถที่จะถูไปถูมาได้ โดยที่ว่าจะมีน้ำหล่อลื่นหรือเรียกว่าน้ำในข้อเนี่ยอยู่ในช่วงของกระดูกอ่อนนี้นะครับทำให้มัน ขยับได้นะครับ อันนี้คือกระดูกแข็งนะครับ กระดูกแข็งด้านบนกระดูกแข็งด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นตัวแหล่งรวมของแคลเซียม แต่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นคอลลาเจน นะครับ อันนี้เป็นกระดูกแข็งคือต้องเป็นธาตุแคลเซียม กระดูกอ่อนเป็นตัวของคอลลาเจนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาดูว่าคอลลาเจนประเภทไหนนะครับ อันนี้มาดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งและนี่คือเอ็นเห็นไหมเอ็นประกอบด้านซ้ายด้านขวา คุมไว้ไม่ให้หลุดไปด้านซ้ายด้านขวานะครับ อันนี้ เป็นเอ็นนะครับ ให้เข่าที่มันอยู่ในร่องในรอยไม่ขยับออกไปข้างนอกนะครับ แล้วสังเกตว่ามีเอ็นตรงกลางด้วย เอ็นตรงกลางเอ็นหน้าเอ็นหลังทำให้เราพับได้ไงมันจะดึงได้โดยมีแรงดึง เราเวลาเรารู้สึกสั่งร่างกายให้พับมันก็จะมีดึงไปดึงมาแล้วดึงกลับนะครับ มีด้านหน้าด้านหลังนะครับเนี่ยป้องกันไม่ให้ออกไปข้างนอกคือเอ็นมันจะป้องกันไม่ให้มันก็คือแค่กระดูกที่อยู่วาง อยู่ในช่องอ่ะอยู่ในช่องอ่ะ มีหมอนรองครับมีหมอนรองกระดูกนะครับแล้วก็เอ็นนี่ป้องกันไม่ให้ไปซ้ายไปขวาหรือเคลื่อนนั่นเองนะครับ
เห็นแล้วเสียวมากเลย
ดูแล้วมันเสียวเข่าเนาะ
เสียวเข่าอ่ะ
โอ้ดูแล้วแบบเสียวแทนนะฮะ
ปวดไงด้วย
รู้สึกพอเทรนจบวันนี้รู้สึกกลับไปปวดเข่าเลย <laughs> รู้สึกเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมทันทีนะครับไม่ใช่หรอกผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะแค่ไม่เคยคิดถึงหรือรักษาเข่าหรือรักเข่าหรือเข้าใจเรื่องเข่าวันนี้พอเข้าใจจะป้องกันมากขึ้นแล้วก็จะรักเขามากขึ้นนะครับและนี่คือหมอนรองกระดูกซึ่งในทุกข้อมันจะมีหมอนรองกระดูกอยู่เช่นหมอนรองกระดูกไขสันหลังก็มีอันนี้บนข้อเข่าก็จะเป็นช่องที่ไม่ให้มันเป็นล็อกอ่ะไม่ให้มันเคลื่อนอ่ะมันเป็นล็อกทางธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็สำคัญมากก็ประกอบด้วยคอลลาเจนและกระดูกอ่อนนะครับมันเป็นกระดูกอ่อนประเภทหนึ่งก็ต้องมีคอลลาเจนนะครับ ที่ผมเล่ามาหมดถ้าส่วนไหนมีโอกาสเสียหายอักเสบ ฉีกเข่าก็จะเริ่มปวดเข่ามันมีโอกาสปวดเข่าจาก ส่วนประกอบเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนี่คือเป็นซ็อกเก็ตใช่ไหมครับ อันนี้คือเหมือนกับมีช่องให้แบบอยู่ในร่องรอยๆอ่ะหมอนรองทับกระดูกไอ้โทษหมอนรองกระดูกนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวของเราเนี่ยมีหมอนรองกระดูกที่แข็งแรงมันก็จะไม่เคลื่อนแล้วก็มั่นคงนะครับ แต่ผู้สูงอายุเป็นไงครับ มีโอกาสบางคนไม่ดูแลก็แตกมันก็จะ เริ่มหลุดออกจากช่องเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนตัวกันชนนะครับ เป็นตัวกันชนนะครับ โอเคไหมฮะนี่เข้าใจเรื่องเข่ามากขึ้นไหมครับ งั้นไปต่อดีกว่า นี่ผมขอไปเร็วแล้วนั่นคือเมื่อกี้สรุปก็คือว่าเรามีส่วนประกอบที่ต้องดูแลอะไรบ้างนะครับคือหมอนรองกระดูกข้อเข่าต้องแข็งแรงถึงจะไม่ปวดนะครับก็จะนี่คือของจริงให้เห็นนะครับ ก็จะเป็นช่องแบบนี้เข่าก็จะอันนี้คือเหมือนอยู่ด้านบนน่ะแล้วอันนี้มาทับกันนะครับ
มันดูเละ
มันดูเละเพราะว่ามันถอดออกมาเลยจ้ะ <laughs> อันนี้คือเอ็นก็ต้องดูแลเอ็นมีซ้ายเอ็นขวาเอ็นไขว้หน้าคนไขว้หลังนะครับมี4เส้นด้วยกันนะครับ อันนี้นี่มองจากด้านข้างนี่มองจากด้านตรงนะครับนี่คือด้านหน้านี่ซ้ายขวาแล้วก็ไขว้ข้างในนะครับเอ็นข้อเข่าต้องดูแลกล้ามเนื้อข้อเข่าเขาบอกว่ากล้ามเนื้อข้อเข่าถ้าไม่ดูแลไม่แข็งแรงก็จะ ปวดเข่าได้เหมือนกันเพราะว่ากล้ามเนื้ออักเสบแล้วก็กล้ามเนื้อที่มันหย่อนยานจะทำให้ข้อเนี่ยมันไม่อยู่ในช่องมันจะเลื่อนออก นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ เข่าหลุด ข้อหลุดบางทีคนบางคนมีเป็นข้อไหล่หลุดอ่ะ เพราะเอ็นมันหลวมหรือกล้ามเนื้อมันหลวมก็มีวิธีแก้คือก็ไปออกกำลังกายเบาๆเพื่อให้กล้ามเนื้อมันแข็งเดี๋ยวผมจะมาฝากเรื่องของการออกกำลังข้อเข่านะครับแบบง่ายๆจากที่บ้านนะครับ โอเคไปเร็วนะ แล้วสิ่งที่สำคัญวันนี้จะมาคุยเยอะเลยคือเรื่องของกระดูกอ่อนนะครับ osteoarthritis นะครับ หรือ โรคข้อเสื่อมเนี่ยดูง่ายๆครับเอาดูง่ายๆคืออันนี้คือข้อนี่คือกระดูกแข็งกระดูกแข็งด้านบนกระดูกแข็งด้านล่างใช่ไหมครับ สีขาวนี่คือกระดูกอ่อนเป็น healthy joint นะครับ แต่ที่ไม่แข็งแรงเนี่ยกระดูกอ่อนจะเริ่มแตก นะครับ คือเริ่มหลุดเริ่มผุเริ่มเสื่อมนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นโรคข้อเสื่อมอย่างแท้จริงนะครับ อันนี้ ก็จะสังเกตได้ กระดูกอ่อนดูง่ายๆเวลาดูเอ็กซเรย์ได้ กระดูกอ่อนจะเอ็กซเรย์ไม่ติด กระดูกแข็งติด เวลาเราถ่ายปุ๊บกระดูกอ่อนมันจะ ไม่เห็นมันก็จะเหมือนกระดูกมันลอยอยู่ กระดูกแข็งลอยอยู่นะครับ คือมันจะมี space คือ จะมีข้อที่แบบลอยอยู่แยกจากกัน เพราะว่ากระดูกอ่อนมันมีความหนาที่โอเคนะครับ แต่เวลามันจะติดกันเลย คือกระดูกอ่อนมันเสื่อมมันทรุดไปจนกระทั่งแบบติดชิดเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้อเสื่อม คือถ่ายเอ็กซเรย์ปุ๊บดูเห็นเลยนะครับ ก็คืออ้าวกระดูกอ่อนหายนะครับนี่ loss of joint space คือ
หัวกระดูกก็หาย
ก็อันไหนมันเอียงไง อันนี้อาจจะยังเหลือ อันนี้อาจจะไม่เหลือ
ถึงว่าพอรูปกระดูกมันหายไปด้วยเลย
ใช่ แล้วมันจะเริ่มการขัดสีจนกระดูกแข็งเริ่มผิดรูป
อ๋อ
มันจะยืนไม่ได้นะครับ
ที่มันเป็นแบบบวม
นี่คือปัญหา กระดูกอ่อน อันนี้ดูง่ายๆคืออันนี้เนี่ยแบบ healthy นะฮะนี่มองจากด้านข้างนะครับ อันนี้คือหัวเข่านะครับ นี่หัวสะบ้าหัวเข่า แล้วก็เข่า อันนี้คือกระดูกอ่อนครบ อันนี้กระดูกอ่อนแตกละเอียดเละเลยนะครับ เป็นขรุขระนะครับ ต้องดูแลทั้งหมดก็คือเนี่ยความเสื่อมที่กระดูกอ่อนที่ผิวข้อ กระดูกตัวกระดูกแข็งก็อาจจะมีการที่เรียกว่าผิดรูปผิดร่างเพราะเกิดการเสียดสีในจุดที่ไม่ถูกก็ เกิดหนาตัวในจุดที่เสียดสี คือกระดูกอ่อนมันพอมันหายแล้วอ่ะมันก็สร้างกระดูกอ่อนไม่ทัน มันก็กระดูกแข็งมันก็เลยงอก มันเป็นแบบรูปที่แบบมันไม่อยู่รูปแบบที่เหมาะสมละ เริ่มมีรอยขรุขระเริ่มมีอะไรคือมันเกิดการ มีขอบของกระดูกงอกขึ้นมา คือกระดูกแข็งงอกในแบบไม่ดีอ่ะทำให้ยิ่งขัดเข้าไปอีกนะครับ กล้ามเนื้อรอบข้อเข่ามีความแข็งแรงน้อยลง คือแทนที่มันหุ้มแล้วก็ ยืดหยุ่นได้ดีก็แบบหย่อนยานนะครับ แทนที่คุมข้อ ก็ไม่คุมได้นะครับ เอ็นยึดข้อเข่าบางส่วนหย่อนยานขึ้นก็ทำให้หลุดหรือว่าการเคลื่อนไหวไม่ดีนะครับ เยื่อหุ้มข้อเข่าระคายคือเกิดอักเสบก็ปวด ทั้งหมดเนี่ยต้องดูแล ถ้าไม่ดูแลปวดไหมปวดหมดเลยนะครับ แล้วบางคนถามว่าโอ๊ยปวดแล้วปวดจากอะไรตอบไม่ได้ครับ ก็ต้องไปตรวจ แต่เอาหลักๆส่วนใหญ่ก็จะกระดูกอ่อนนะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นคนไม่ออกกำลังกายมักจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อกับเอ็น นะครับผม
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.